สวัสดีค่ะ SP Family พรพร คลิปวิดีโอนี้มากับอาหารมื้อเช้า อันนี้ก็คือเตรียมไว้ให้ พ่อกับลูกที่จะกินก่อนไปทำงานค่ะ ก็จากลูกชายบอกถ้าแค่ขนมปังกับกาแฟจะอยู่ไม่ถึงเที่ยงกันเลยนี่ค่ะ ก็เพิ่มเป็นอาหารง่ายๆอย่าง ชานจานนี้ชามนี้ก็เป็นหมูค่ะ หมูสไลด์ เอามาผัดกับ กระเทียมแล้วก็พริกขี้หนูค่ะ ก็เป็นหมูผัดพริกขี้หนูกระเทียมเนี่ยค่ะ ปรุงรสด้วยซอสกับน้ำตาล รสชาติก็จะออก หวานนำนิดนึงแล้วก็เค็มตาม เพราะลูกชายจะ กินอาหารชอบกินรสชาติติดหวานนิดนึง ก็ทำง่ายๆแค่นี้ แต่วิธีทำไม่ได้ถ่ายเก็บมา ก็ มาดูกันแค่อาหารนะคะ อีก อย่างก็เป็น หมูบดค่ะ หมูบดก็ปั้นเป็นก้อนแล้วก็เอามาผัด อันนี้ก็เป็นก้านของกวางตุ้งนะคะ เอาเฉพาะก้านมาผัดค่ะ ก็ใบลวกไว้กินกับน้ำพริกกะปิ มื้อเช้าก็กินเบาๆค่ะ เมนูผัด อันนี้ก็ผัดใส่ปรุงรสกับซอสปกติเลยค่ะ ซอสปรุงรส น้ำปลา ผงปรุงรส แล้วก็น้ำตาลตัดรสนิดนึงกับน้ำมันหอย ก็เป็นผัดผักธรรมดานี่แหละค่ะ หมูบดกับผักกวางตุ้งผัด ก็ทำกินง่ายๆในมื้อเช้า ลองท้องก่อนไปทำงาน ก็ใช้ชีวิตง่ายๆเนี่ยค่ะ ข้าวของ ลูกจานหนึ่ง แล้วก็พ่อจานหนึ่ง เชียงรายก็อากาศก็เริ่มหนาวค่ะ ช่วงเช้าๆ นี่ตรงกระจกนี้ก็จะเป็นฝ้า ไอน้ำอยู่ข้างนอกค่ะ ข้างในก็อุณหภูมิกำลังดีเลยค่ะ ไม่ถึงกับเย็นมาก แต่ออกไปข้างนอกก็อากาศเย็นอยู่ค่ะ ก็ กำลังดีค่ะ นี่วันนี้ก็เป็นคลิปง่ายๆ กับอาหาร มื้อเช้าทำแบบ ง่ายๆเอามาฝากกันค่ะ ก็ คลิปวิดีโอนี้ก็ จบไว้แค่นี้ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ